สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้กับรายการหุ้นแสบครับ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับเริ่มการบ้านกันที่ SET วันนี้ลบไป3จุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ 1,439 จุดภาพรวมวันนี้ครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 41,000 กว่าล้านก็ถือว่ากลางๆครับไม่มากไม่น้อย แต่ในระหว่างวันนี้สิตอนเช้าเปิดไปซะบวกเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับยอดน้ำแหลมตรงนี้ครับบวกไป10กว่าจุดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆไต่ลงมาครับไต่ลงมาจนสุดท้ายมาปิดลบ3จุดเรียกได้ว่าทรงแบบนี้เป็นทรงเทรดยากนะทรงติดดอยเลยแหละทรงแบบนี้ครับคุณหลอกดาวเลยแหละแต่ตอนเช้าเนี่ยครับก็ ถือว่าเป็นวันที่เทรดยากมากแล้วก็บางตัวติดสูงด้วยครับลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับโดยสถาบันวันนี้ครับซื้อไปสุทธิ262ล้านครับ ภาษีหลักทรัพย์ซื้อไปสุทธิ85ล้านนักทุนต่างประเทศขายอีกแล้วครับเมื่อวานก็ขายเยอะนะวันนี้ก็ขายอีกแล้วครับ ขายออกมาสุทธิ 1,528 ล้านแล้วก็นักทุนในประเทศซื้อสุทธิ 1,179 ล้านครับ มาดูกราฟเซ็ตครับวันนี้ยังไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนจะดีตอนเช้าอย่างที่บอกครับก็คือไปแทง ทำไฮไว้อยู่ที่ 1,456 แต่ว่าแทงผ่านไม่ได้นะโดยเซ็ตก็ยังมีแนวต้านอยู่ประมาณ 1,458 จุดแถวๆตรงนี้นะครับหรือถ้าใครจะจำกลมๆเลยก็คือ 1,460 ก็ได้นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,470 แล้วก็ 1,485 นะครับก็เอามาจาก swing high ของรอบก่อนๆนี่แหละครับก็คือตรงแถวนี้น่าจะเป็นแนวต้านที่ดีในการขึ้นรอบต่อไปของเซ็ตแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นนะเซ็ตแถมยังพยายามจะ โค้งลงเสียด้วยนะครับไม่น่าจะดีเท่าไหร่ปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ฐานของเซ็ตอยู่ที่เลขกลมๆประมาณ 1,420 จุดแล้วก็อีกหนึ่งแนวจะอยู่ที่เส้น EMA 200 วันครับประมาณ 1,400 กับ 10 จุดแถวๆนั้นนะครับก็ ยังเทรดยากอยู่ผมว่าวันพรุ่งนี้ก็ยังยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ เทรดแทบไม่ได้เลยในแต่ละวันครับการเรียงตัวของแท่งเทียนตรงนี้ไม่ดีเลยแม้แต่วันนี้ที่ทำท่าจะดีตอนเช้าก็ไม่ดีครับก็ มาดูหุ้นกันว่าตัวไหนยังน่าสนใจอยู่ตัวไหนหลีกเลี่ยงนะครับมาดูกันมาดูตัวแรกครับเดลต้าครับเห็นหลุดนะครับหลุดติดแคสมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างตอนเช้าก็ดูดีครับเป็นตัวที่ช่วยดันดัชนีขึ้นเลยแหละแต่ว่า ก็คือเกิดอาการยุบนะครับมียุบมีโดน take profit ลงมานะครับทำให้แท่งเทียนออกมาเป็นทรงแบบนี้นะครับเป็นไส้บนยาวๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เซ็ตลงไปด้วยเพราะว่าตัวนี้มันก็มีผลต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะมันเป็นหุ้นใหญ่ไงนะครับก็ทำให้เซ็ตยุบลงไปด้วยเลยแต่มันไม่ถึงขั้นว่าปิดแล้วแดงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวเดลต้าการกลับมาของเขาในรอบใหม่เนี่ย ผมก็ไม่ได้มองว่าเขาจะทำไฮใหม่ด้วยนะไม่น่าจะดีเท่ารอบที่แล้วด้วยผมมองว่าน่าจะแค่ดีดมาใกล้ๆบริเวณจุดที่ เขาเกิด แก็บตรงเนี้ยที่เขาลงไปเนี่ยน่าจะประมาณ11665แถวเนี้ยนะไม่น่าจะไกลเกินเนี้ยเพราะว่าไม่น่าจะทำไฮใหม่ โดย มาในรอบเนี้ยไม่ได้มีความห้าวหรือว่าอะไรเหมือนรอบก่อนนะครับที่เขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับน่าจะไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นได้ยากแต่ถ้าจะเอาฉาบฉวยครับขึ้นไปแค่แนวต้านเดียวแล้ว take profit อะไรเงี้ยน่าจะทำอย่างนั้นมากกว่าสำหรับตัวเดลต้าผมมองว่ามารอบใหม่รอบนี้ไม่ได้ห้าวเหมือนก่อนที่เคยติดตัวติด cash ไปนะครับก็ฐานตัวนี้อยู่ที่ 145.5 แล้วก็อีกหนึ่งฐานนะครับจะอยู่ที่ราคาเดี๋ยวนะ1เท่าไหร่เนี่ยนะ146ขออภัยครับ146นะฐานแรกครับอยู่ไหมแล้วก็ฐานอีกฐานนึงอยู่ที่ 140.5 นะครับมีอยู่2แนวแล้วก็ขึ้นไปใกล้แถว 1.66.5 เนี่ย take profit ได้เลยครับหรือแม้แต่แท่งนี้จริงๆก็โดนคน take profit ลงมาด้วยนะวันนี้ครับนะครับนั่นคือเป็นการขายทางกำไรทั้งหมดครับไปทำ high ไปที่161ด้วย ตัวนี้เล่นฉาบฉวยแล้วกันครับไม่แนะนำให้ run จนถึงขั้นว่าทำ high ใหม่ไปเลยคงไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับตัวเดลต้านะครับแต่ถามว่าเทรดได้ไหมมันก็เป็นตัวเดียวที่เทรดได้ในวันนี้แหละนะครับไม่ใช่ตัวเดียวหรอกอาจจะเป็นไม่กี่ตัวที่เทรดได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ Advance ในตระกูล Advance ไม่ค่อยดีนะ มาดูกราฟกัน ไม่ค่อยดีครับคว่ำลงมาแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากข้อดีของมันอย่างเดียวที่เห็นคือมันย่อลงมาแบบไม่ได้พรวดไม่ได้แบบแต่อาจจะไต่ลงมานะไต่ค่อยเลาะลงมานะครับ280จะเป็นฐานที่เราเล็งไว้เนี่ยครับในรอบนี้ครับแต่ลงมาคิดว่าลงครับคิดว่าคว่ำลงมานะครับฐานแรกนะแต่ถ้าเอาไม่อยู่จะมีอีกหนึ่งฐานครับอยู่ที่265ส่วนแนวต้านครับก็บริเวณ299แถวเนี้ย2ทีแล้วไม่ผ่าน2ทีแล้วนะ น่าจะเป็นแนวต้านที่หนามากครับตัวนี้ยืน300ได้ยากค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้น Advance ในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งดีกว่าผมมองว่าให้พักฐานก่อนไม่พักที่280ก็พักที่265นะครับมองอย่างนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ CCET โอ้นี่เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เทรดได้ดีแถมดีกว่า Delta ด้วยทรงกราฟอะนะครับแล้วก็ ไปไม่ค่อยยุบด้วยนะครับ Delta ยังมียุบมีอะไรบ้างตัวนี้ มีแววว่าจะไป test แถว10บาทใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับแต่10บาทตรงนี้หนามากนะ volume หนาแล้วก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างหนา ถ้าไปแตะเสร็จแล้วผ่านไม่ได้ขายได้เลยนะแสดงว่าแนวต้านเอาเรื่องแต่ถ้าผ่านได้นี่สิอาจจะต้องตี Fibo หาแนวต้านใหม่ให้แต่ตอนนี้มันผ่านไม่ได้ขอมองไว้10บาทก่อนถามว่าทรงแบบนี้ตามไปได้ไหมครับตามไปได้ครับย่อรับย่อรับไปเนี่ยไปได้แต่ให้พิจารณาไว้แถวใกล้10บาทนะครับอาจจะเล็ง take profit แถวนั้นในกรณีที่มองว่าไม่ผ่านไปอย่างเงี้ยถือว่าพอใจแค่นี้นะครับพอใจแค่กำไรเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสไปถึงได้ครับ volume ค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ3วันตรงนี้แล้วก็ทรงกราฟเป็นการตั้งลำไปใหม่ในรอบที่2แต่ถามว่าราคา 9.4 เนี่ยน่าเข้าไปไหมอะไรเงี้ยราคาปิดนะ มันตอบได้แบบในเชิงของการลงทุนระยะสั้นแค่นั้นนะครับ 9.4 เข้าได้ถ้าคุณไปขายใกล้10 บาทคุณได้แค่นั้น นะครับแต่ถ้าคนจะ run trend ระยะยาวอะไรเงี้ยจะถือกันยาวๆเอาจากจุดนี้เงี้ยผมว่าไม่ควรทำนะครับไม่ควรจะทำเพราะ จุด run trend ยาวของ CCET เนี่ยควรจะต้องถือราคาที่ดีกว่านั้นนิดนึงครับไม่นิดหรอกเยอะเลยตั้งแต่ก่อนที่หรือไม่ก็เขาเริ่มตรงใหม่ๆตรงนี้นะครับเนี่ยถืออย่างเงี้ยถือได้นะครับแต่ถ้าจะมาถือ run ยาวตรงนี้ครับโดยที่ไม่มีหุ้นเลยเราจะ run ยาวไม่แนะนำนะครับเพราะ แนวต้าน10 บาทจะค่อนข้างหนาค่อนข้างยากเลยนะตัวนี้เอาเป็นว่าถ้าไม่ผ่าน10 บาทพิจารณาขายใกล้ๆแถวนั้นได้เลยครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ BBL น่าจะพักฐานนะผมว่ารอบนี้น่าจะมาได้แค่ ตรง ยอดไฮตรงนี้ครับ swing high ตรงเนี้ย153มาได้มาแค่นี้แต่ก็สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือ เขายก high ขึ้นเรื่อยๆนะอย่างรอบก่อน high เขาอยู่152รอบนี้มา153เดี๋ยวรอเขาพักฐานก่อนแล้วกันพักฐานแล้วเขาจะทะลุไปทำ high ใหม่ได้อีกทีนึงหรือเปล่านะดูก่อนก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับให้สังเกต จุดที่ เขามาแตะเส้น EMA 200 วันพวกนี้เป็นจุดดีดทางนั้นครับในรอบล่าสุดนี้ก็มาแตะแล้วดีดเหมือนกันเพราะนั้นตัวนี้ให้รอครับให้รอมาแตะบริเวณเส้น EMA 200 วันหรือว่าเส้นสีฟ้าตรงนี้ครับอาจจะประมาณแนวแนวเนี้ยนะครับคงไม่หนีจากนี้นะครับก็แถว147 148แถวนี้นะแต่เขาจะดีขึ้นใหม่โดยน่าจะเป็นการยกไฮใหม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็มองไว้ว่า pattern เหมือนเดิมนะฮะ แสดงว่าตรงจุดนี้รับไม่ได้นะให้เขาย่อก่อนนะครับเนี่ยสองแท่งเนี่ยหรือไม่ก็อาจจะแท่งที่3ที่4ด้วยให้ย่อก่อนนะครับ BBL อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันแล้วก็รอจังหวะดีๆเดี๋ยวมีโอกาสถ้ามีโอกาสจะได้เข้าอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้ทำการบ้านให้ด้วยในจุดที่ เห็นเขากลับตัวครับนะจุดที่เห็นโมเมนตัมเปลี่ยนนะครับแต่ตอนนี้ให้พักฐานก่อนนะอย่าไปยุ่งนะครับมาดูตัวถัดไปครับ TTB กลับเป็นตัวที่ดีนะครับเป็นธนาคารที่ดีอาจจะดีที่สุดในวันนี้เลยด้วยซ้ำในกลุ่ม ของธนาคารนะฮะคือมันดีมาตั้งแต่เมื่อวันที่6เราด้วยนะครับแต่ว่าวันที่9วันที่11เนี่ย ยังไม่มีสัญญาณเชิงบวกให้เห็นก็เลยแต่ไม่ได้เสียทรงนะก็เลยอยู่เฉยก่อนนะครับคนที่ถือมาวันที่6ก็ใช้ได้นะครับใครที่เข้าวันนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่เราจะมาให้แนวต้านของตัวนี้ไว้ให้อย่างเช่นแนวต้านแรกอยู่ที่ 1.91 เผลอๆพรุ่งนี้อาจจะแตะแล้วด้วย ถ้าพรุ่งนี้แตะแล้วผ่านไม่ได้ขายก็ได้นะแบ่งขายก็ได้แนวต้านแรกตรงนี้ครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่2บาทนะ2บาทถ้วนเลยครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่2บาท6สตางค์ขึ้นอยู่กับผู้ดึงขึ้นตอนนี้แหละจะเอาแค่แนวต้านเดียวหรือ2นะครับแต่อย่างน้อยควรได้1แนวต้านนะควรได้แถวๆ 1.91 ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เก็บมาตั้งแต่ 1.8 กว่านี่คือ จังหวะที่ควรจะต้องทำการรันก่อนเลยสำหรับตัว TTB ครับแม้ว่าในแท่งถัดไปจะแดงก็ตามแต่ถ้าแดงอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับยังถือว่าอยู่ในเทรนแต่แบบเนี้ยมันเราควรเกาะหุ้นไว้ก่อนนะครับแล้วถามว่าเราไม่มีหุ้นเราจะซื้อ 1.87 ไหมแนะนำว่าไม่ซื้อนะเพราะเราไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะทะลุ 1.91 ไปได้หรือไม่เราแค่มองว่ามันจะแค่ไปแตะก่อนแต่ผ่านได้ไม่ได้ดูหน้างานกันอีกทีครับนะ 1.87 จึงไม่ใช่ราคาที่น่าซื้อในตอนนี้นะครับแล้วก็จุดที่ควรซื้อจริงๆเมื่อวันที่ 6 ประมาณนี้นะครับราคาไหนก็ได้ก็สวยเพราะว่า มีการเบรกแนวต้าน 1.81 ไปได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่า ถ้ามีให้รันไปก่อนถ้าไม่มีไม่ต้องซื้อนะผมมองว่ามันใกล้แนวต้านไป มาดูตัวถัดไปครับสวัสด์ ตัวสวัสด์มาดีวันนี้ถือว่าดีเลยล่ะนะครับก็ ไม่มีข้อตำหนิอะไรเว้นเสียแต่ว่า แนวต้านของเขาเนี่ยความจริงถ้าเราใช้ตรงนี้เลยก็คือ 41.50 บาทแต่ถ้าใช้ข้างล่างเนี่ย41 บาทนะครับผมก็เลยขอใช้ 41.50 บาทแล้วกันนะครับตัว 41 บาทก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่มันไม่ต่างกันมากนะครับก็ อยากจะให้มันทะลุไอ้แท่งเนี้ยไปได้ก่อนนะทะลุไปได้เงี้ยผมถึงน่าจะตามแต่วันนี้ผมก็มองอยู่แล้วนะ มองแล้วว่ามันจะปิดดีทะลุได้หรือเปล่าก็ น่าจะใช้เวลาอีกสักแท่งหนึ่งแต่ปัญหาก็คือถ้ามันไม่ทะลุนี่ดิ ไม่ทะลุมันจะกลับมาวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์อยู่ตรงบริเวณเส้น EMA 200 วันนะครับฐานจะอยู่แถวนี้เลยมันจะวิ่งกลับมาอยู่ในกรอบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยขอมองก่อนนะถ้าทะลุไม่ได้นะครับจะซิกแซกอยู่ในกรอบนี้ทันที นะครับแต่ถามว่าหลุดไปเลยไหมคงไม่หลุดหรอกนะครับคงไม่ได้หลุดกรอบตรงนี้หรอกแต่จะซิกแซกทีนี้มันทำให้การเทรดหรืออะไรเงี้ยมันเกิดความเสียเวลานะครับเกิดความหน่วงนะครับ อะไรประมาณนี้เกิดความเบื่อนะครับแต่ถ้าเขาทะลุไปได้แบบนี้ น่าสนใจนะครับอย่างเงี้ยถ้ายืนได้ทะลุไม่ว่าจะเป็นแท่งเดียวก็ตามหรือ2แท่งทะลุก็ตามนะครับ เพราะแนวต้านถัดไปมีอยู่2แนวนะครับ 44.50 บาท แล้วก็ 45.50 บาทนะครับ2แนวเลยก็ทะลุไปได้ก็ยังพอตามทันอยู่เพราะว่าอัพไซด์ยังมีเยอะแต่มันทะลุไม่ได้คุณก็จะกลายเป็นคนที่ติดตรงแนวต้านตรงนี้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น รอชัวร์ก่อนดีกว่าสำหรับตัวสวัสดิ์แต่ทรงดีครับนะก็คือไม่ได้แหลกเหลววันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับนี่เนี่ยทรงแบบนี้สิควรหลีกเลี่ยงครับบีกิม สำหรับบีกิมนะ กราฟบีกิมคว่ำมาอย่างนี้ก็คงไม่ยากนะครับใครจะมองขึ้นก็มองไปเลยครับผมไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นนะครับราคาน่าจะจบแล้วล่ะในรอบนี้ขึ้นมาได้แค่บริเวณราคา 21.90 บาทนะครับไม่ถึง22แต่แล้วก็ แนวต้านที่คาดว่าจะไต่ขึ้นไปถึงก็คือ 23.40 บาทเนี่ยไม่ถึงแล้วนะครับตรงนี้ไม่น่ามันไม่ได้ไปทางนี้แหละจนถึงนะหมดแค่นี้นะครับแล้วก็พักฐาน พักไปแค่ไหนเรามองว่า20 บาทถ้วนครับแถวๆนี้ครับตรงนี้ลงมาแล้วแท่งนี้เจ็บด้วย เจ็บมากในวันนี้ทุบนะฮะหมายถึงว่าใครมีอยู่เนี่ยทุบอย่างเงี้ยเป็นแท่งเทียมโมเมนตัมแถมปิดต่ำแล้วก็มี dead cross ของ indicator ด้วยนะครับแสดงว่าไม่น่าจะลงทุนแล้วในตรงนี้ครับแล้วก็มารอแถว20ถ้วนถ้า20ถ้วนรับไม่ไหวนี่หนักกว่านี้อีกนะครับเอาเป็นว่าไม่โอเคในช่วงนี้แสดงว่าในหุ้นกลุ่มนี้ครับกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะจบรอบแถวๆนี้นะแถวๆราคาเมื่อวานก็ดีเมื่อวานก่อนก็ดีนะครับก็น่าจะไปได้แค่นั้น มาแล้วก็หาฐานใหม่เลยนะครับ มาดูตัวถัดไป GPSC เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ GPSC เนี่ยครับก็คือ ในกลุ่มนี้เห็นไหมครับคว่ำลงมาแบบนี้เราเชื่อว่าในหลายตัวมันก็คว่ำลงมาอย่างเงี้ยในกลุ่มเดียวกันนะ ก็ มีอยู่สองฐานอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วว่ามันจะขึ้นหรือลงอ่ะมันลงครับเนี่ยก็ต้องมองว่าลงเพราะว่ามันติดแนวต้านเราไปไม่รอดนะครับแต่เขาเก่งนะจุดที่จุดซื้อของเขาคือแท่งนี้ใช่ไหมเขาก็ไปของเขาได้จนจบงานนะอันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรว่าหุ้นเลวร้ายอะไรเงี้ยคือเขาจบงานแล้วก็ปิดครับแนวรับ41บาท75แนวรับแรกครับแนวรับลึกอยู่ที่39บาท75ตังค์นะครับน่าจะลงมาไม่1แนวรับนี้ก็2แนวรับนี้แต่อย่างน้อย1แนวรับนี้ต้องเห็นนะครับสำหรับการย่อตัวลงนี้สำหรับตัว GPSC นะครับแนวต้านก็กระจายเป็น EMA 200 วันครับ45 บาทกลมๆไปเลยครับ45 บาทแถวๆนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้ครับเรา อาจจะหาหุ้นที่สวยให้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ ศึกษาไว้เป็นกรณีศึกษานะครับทรงแบบนี้ครับ TTA แล้วในกลุ่มนี้ก็น่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ TTA ก็จะมีแนวรับอยู่ที่5.60 บาทพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแล้วแล้วแท่งวันนี้เป็นแท่งที่ค่อนข้างเจ็บเลยครับในตัว TTA เนี่ย แต่ก่อนไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ช่วงหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแท่งของวันที่13ก็ดีหรือเนี่ยเป็นหุ้นที่เผลอไม่ได้นะหรือวันที่11เดือน11เนี่ยนะครับ เผลอไม่ได้นะเผลอแล้วทิ้งยาวเลยทิ้งทีนึงไส้แตกเลยนะนี่เหมือนกันนะวันนี้เหมือนกันมาจาก6บาททุบลงมาได้ จนทำโลอยู่ที่ 5.65 ถือว่าเยอะนะถือว่าหลายเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ฐาน 5.6 แสดงว่าลงได้ต่อผมมองว่าลงได้ต่อครับ แล้วก็ฐานถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4บาท5บาท45ตังค์นะครับส่วนแนวต้านตัวนี้ประมาณ6บาท20ตังค์นะครับ TTA ไม่ได้ครับเทรดไม่ได้สรุปว่าตัวที่เทรดไม่ได้นะAdvance นะครับ ที่เทรดไม่ได้เลยจริงๆนะมี BBL นะครับBGRIM GPSC แล้วก็ TTA ครับนี่ยุ่งไม่ได้แต่ตัวที่พอที่จะไหวครับพอได้ลุ้นนะครับมี Delta นะครับ CCET ใช่ไหมแล้วก็ TTB ครับสวัสดิ์พวกนี้ยังคอยน่าติดตามอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ช่วง 10 โมงจนถึง บ่าย 4 โมงนะครับช่วงที่ตลาดเปิดทำการน่ะคนที่ไปนั่งทุนในสังกัดโบรกเกอร์ของเราอ่ะ เดี๋ยวรอดูกันใน หุ้นที่เราสแกนได้สดๆหน้างานแต่ถ้าท่านที่ เป็นแฟนรายการตรงนี้รอดูตอนเย็นนะครับรอดูตอนเย็นเลยแล้วก็เวลาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยโอยัวรีสอร์ทจังหวัดนครนายก เป็นรีสอร์ทสไตล์ธรรมชาติบรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย มาพักผ่อนสูดอากาศดีๆ ให้เต็มปอดได้ที่นี่ครับ ขับรถจากกทมเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นก็ถึงรีสอร์ทแล้วครับ สนใจจองที่พักติดต่อได้ที่เพจโอยัวรีสอร์ทหรือโทร 083-870-5888 และพิเศษไปกว่านั้น หากท่านแจ้งว่ามาจากทางช่อง YouTube หุ้นแสบ ท่านจะได้ที่พักในราคาลดเป็นพิเศษครับ